สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มาเด้อจ้ากินข้าวแลงกัน เด้อค่ะ กินข้าวแลงกับยายต่อมค่ะพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนค่ะ ทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้กินข้าวกับป่นปลาทูจ้า ป่นปลาทูซื้อมาจ้าพี่น้องบ่ได้เฮ็ดดอกจ้า ผักก็มีหลายอย่าง ผักนี่ก็มานำป่นแหละจ้ะ มีมะระ ผักเกษตรอ่อนนี่ซื้อ โอ้ อันเพิ่นให้มา อันซุมนี้ซื้อจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้ตะโกมากินข้าวกับยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆมื้อนี้เด้อมื้อนี้มีเมนู
โอ้ย
หมูปิ้ง
สวัสดีค่ะ มาจ้ามา
แล้วก็
กินข้าวแลง
แจ่วปลาทูพริกสดขั่วโอ้แซ่บผักเกษตรเปีย
โอ้ย พัดลมเป่า
ผักเกษตร อ่อนแล้วก็ลวกผักลวกบักเขือลวกบัก ขี้นิลครับมื้อนี้
มาค่ะหลายอย่าง
กินง่ายๆแซ่บบ้านๆมื้อนี้ครับ
ผักหลายอย่าง ผักอันนั้นก็มีผัก
ผักแคก็มี
เจ้าเข้าใจเฮ็ดขายเนาะ
ยายนี่แหละ
รวมมิตรถุงละเท่าใดบ่ชุดหนึ่งถึงเป็นชุดติ
25 บาท
ชุดละ25
แล้วก็แซ่บมัน ลวกบักเขือ
หมูปิ้ง ก็ต้องกินตำแจ่วกินกับป่นปลานะพี่น้อง
กินบ้านๆเขานอนหลับมื้อนี้ข้าวแลง
มาจ้าพี่น้องเอ้ยข้าวแลงกินกันไปเนาะ หมูมันละหน่อย
เริ่มหิว หมูปิ้ง
หมูปิ้งมันก็เฮ็ดแซ่บอยู่จังเนาะ
ผู้ใดก็อยากค้าขายเบิดเลย เดี๋ยวนั้นอีกแล้ว
อิสระค้าขาย ถ้ามันจะเมียคือกันเหมือนล่ะเฮ็ดงานก็เมียเหมือนล่ะ
เนี่ย บ่เมียก็บ่ได้เงิน
ต้องอดทน ค้าขายมันก็เมียกันแต่ว่าน่ะ เราหยุดมื้อใดก็หยุดได้เราอยากไปธุระไสเราก็ไปได้ นะ เป็นสิทธิ์ของเรา ถ้าเราเฮ็ดงานเราก็ต้องขอเพิ่นต้องหามื้อหาวัน ป่นปลาก็แซ่บแซ่บพี่น้องมันป่นใส่บักเขือบ่
กินง่ายๆแบบบ้านๆ แซ่บ
มาด้วยจ้า หลานพากินทอดไข่นอน <laughs> ซื้อหมูปิ้งมามันตากับยายกิน ทอดไข่ หาหน่วยลงแรง เกี่ยง หนึ่งเข้าไปห่อนๆ
อยู่เลย
ฝนตกบ่เนาะพี่น้องทั้งบ้าน นี่มีแต่ฮ้อนบ่มีฝน มีแต่ลมกับอัน ครึ้ม บ่มีฝน พิษณุโลก ยายต่อมอยู่พิษณุโลกบ่ได้อยู่ขอนแก่น
มาสมา
ประมาณ 10 มื้อนี่แหละเนาะได้กลับขอนแก่น
หากินอยู่พี่
มาหากินค้าขายพี่น้องเอ้ยไปอยู่บ้านที่ซอง เป็นฮอดบ้านก็อดเอา
ง่ายผักลวกอ่ะ แก้กับพี่นะ
ทุกมื้อก็พากันเมียบ้านดอก พักจากอาทิตย์สองอาทิตย์เข้ามา มันจะพักผมไปเฮ็ดธุระ <laughs> ไปธุระพี่น้องกลับไป เมื่อเราก็มาขายไหม ใช้เงินเหมือนเราก็มา
อืม
<laughs> ผักอันนี้แซ่บเนาะ
ผักเราเล่ามาครับ
เห็นยายต่อมบุพี่น้องเลย นั่ง ข้างล่าง นั่งโต๊ะสูงก็คือยัง บ่คักหาโต๊ะต่ำๆมานั่ง
ใช่เอากาแฟอีก
ถ้าแต่พระเอกย้ายน่ะ <laughs> พระเอกยายต่อม
หมูบุ้งหมูบุ้งลวกกับมี
คือเฮ็ดคือคนลาวค่ะ
โอ้คนลาวเห็น
เฮ็ดแซ่บ คนอีสานบ้านเรา
แจงแล้วไม่แจงยังมีอยู่บ่บอก
เนี่ย
ยันบ่ พี่ต้องมา หมูลวก กินกับแจ่วปลาทูแซ่บคนละ
อืม
อืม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 
อืม ลืมเอายาออกมานำอยู่ห้องลูก
ฮะ
ลืมเอายาออกมานำอยู่ห้องลูก
เปิดออกมัน
ข้าวค่ำ ทุ่มกว่าไหม
2 ทุ่มแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บหลาย ขายของอยู่จาก เมื่อ กลับบ้านมีธุระแล้วก็มา ยำผักได้อย่างสบายเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปกิน ไม่ได้กินยาก่อนนอนตื่นขึ้นมากินกาแฟก็เจ็บซะละ
อืม คุยแก้วจะเบิดก่อนหมูแล้วฮะ แซ่บ คนลาวเฮ็ด เอาลอง เปิดใหม่ แล้ว แซ่บไหมครับ
แซ่บหมูปิ้งเจ้านี่แซ่บ เจ้าแซ่บ
น้ำเย็น
น้ำเย็นจะเอามาให้
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
ต้องเดินทางคือ
บังกันลง
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมด้วยเด้อค่ะ พี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ